พูดแล้วใครจะไปเชื่อว่าแท็บเล็ตสมัยนี้มีคะแนนเกือบ 3 ล้าน เล่นเกมลื่นๆ จอใหญ่เบิ่มๆ ได้แบต 7,500 ที่พูดมาทั้งหมดนี้มีค่าตัวแค่13,000เองนะ มาแล้วจ้ากับ Xiaomi Pad Mini รุ่นนี้ขอยกให้เป็นโนหนึ่งในดวงใจโอ้ยทุกคนดูสเปคที่ให้มาเสียก่อนแล้วอุปกรณ์ด้านในที่ให้มาสายชาร์จอะแดปเตอร์ด้านในมีมาให้ครบ
โอ้ แล้ว ชาร์จไวๆไปเลย 67 วัตต์
อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิป รุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับหน้าจอไซส์เบิ้มกำลังดี ให้หน้าจอมาขนาด 8.8 นิ้ว ความละเอียด 3K โอ้โห refresh rate จอ 165 เฮิรตซ์ถ้าถามว่าลื่นขนาดไหน ที่ touch ไป touch มาให้ดูเนี่ย ไม่ได้ speed คลิปนะของจริงล้วนๆ จอลื่นใสจอดีใช้งานมือเดียวสบายๆ ทีนี้เรามาดูสเปคที่ให้มากันบ้างชิปเซตที่ให้มารุ่นนี้ ได้ MediaTek Dimensity 9400 พาแรงระดับทะลุจักรวาล ลองทดสอบAnTuTu ให้แล้ว2ล้าน8แบบบวกบวกใครที่ชอบเล่นเกมคงไม่ต้องถามคะแนนสุดจัดระดับนี้ เล่น Delta Force 120 เฟรมแบบลื่นๆ เกมโทโบเขาก็มีมาให้ ROV ปรับสูงสุด 60 เฟรมได้ และสำหรับใครที่ชอบเล่น Genshin Impact รุ่นนี้พูดได้เลยว่าสุดจัด เปิด Ultimate Skill ยังไม่มีกระตุก แล้วไอที่ชอบเนี่ยยังไม่หมดนะ ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Xiaomi Hyper OS มี Xiaomi Hyper AI ระบบลื่น UI สวย ใช้งาน multitask ได้ระดับเทพ จะเล่นเกมไปด้วย หรือจะใช้งานแอปต่างๆ ดูหนังไปด้วยก็สามารถทำได้ ส่วนเรื่องแบตที่ให้มา ก็ยังมาพร้อมกับแบตใหญ่ๆ 7,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไว 67 วัตต์ มีพอร์ตชาร์จมาให้ 2 ช่อง เล่นเกมด้วยชาร์จด้วยสบายๆ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้าง สีที่เห็นก็คือสี grey ดีไซน์แบบ Metal Unibody Design มีลำโพง 2 ตัว พร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos รองรับการใช้งาน Xiaomi Focus Pen ข้างเครื่องมีตำแหน่งเก็บไว้ให้ มีกล้องหลัง 13 ล้านและกล้องหน้า 8 ล้าน ใช้งานก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่เก๋ เคสแบบเท่ๆก็มีมาให้ ได้เคสสีขาวแบบโอโมโอใจชอบสุดน่าจะเป็นที่เกี่ยวมือข้างหลังแบบนี้นี่แหละ โอ้ยพูดแล้วจะหาว่าคุย นี่คือแท็บเล็ตสเปคเทพ ใช้งานเล่นเกม บอกเลยว่าอย่างแจ่ม